สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาไหว้ปู่พญานาคนะคะ ที่วัดป่าคลอง11นะคะ ก็อันนี้คือบรรยากาศคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะเก็บบรรยากาศให้ดูแต่ส่วนด้านนี้คือด้านหลังนะคะ เดี๋ยว ยุ้ยจะพาไปให้ชมนะคะ โดยรอบๆนะคะว่าที่นี่มีอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่บรรยากาศดีมากเลยนะ แล้วก็วันนี้ก็มีบายศรี มาถวายให้ปู่ด้วยนะคะ
เมื่อมาถึงแล้วตรงนี้คือเป็นจุดแรกนะคะ ที่ทุกคนต้องมาเป็นอันดับแรกเลยก็คือจะต้องมากราบสักการะพระศิวลีก่อนอันดับแรกนะคะ จุดที่2นะคะเราก็จะมากราบสักการะนะคะพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประทุมมานะคะ ตรงนี้ก็จะมีธูปให้ทุกท่านนะคะ ได้บูชาแล้วก็รวมไปถึงนะคะ จะมีบทนะคะ ให้ทุกท่านได้ขอพรกันไม่ต้องกังวลใจเลยว่าจะไม่ได้ ส่วนจุดตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นจุดที่สำคัญอีกที่หนึ่งเลย ก็คือศาลากลางน้ำนั่นเองแต่ว่าณตอนนี้คือเขากำลังทำการบูรณะอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศาลาหรือว่า องค์ท่านพญานาคทั้งรอบๆเลย ก็คือจะเป็นการทาสีใหม่นะคะ เป็นการบูรณะใหม่ทั้งหมดเลย ก็คือยุ้ยก็พยายามเก็บนะคะ บรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดู ก็ยังไงก็รับชมบรรยากาศอย่างคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะคะ คือสวยมากทุกคน อยากทุกคนได้ลองไปจริงๆ เราก็มาทำการขอพรกับท่านพญานาคกันดีกว่านะคะ บายศรีนะคะ ทุกคนสามารถซื้อได้ทั้งนอกวัดและในวัดส่วนตอนนี้นะคะ ยุ้ยเช่าบูชามาจากนอกวัดนะคะ ก็คือจากคุณยาย คุณยายได้มีการแนะนำค่ะ ให้ยุ้ยนะคะ ขอพรเนื่องจากยุ้ยมาครั้งแรก คุณยายบอกว่าในการขอพรณวัดที่นี้นะคะ ขอพรได้1ข้อเท่านั้น คุณจะขออะไรคุณขอไปเลย แต่ขอเพียงแค่1ข้อเท่านั้น แล้วถ้าขอแล้วสำเร็จนะคะ ก็ให้กลับมาไหว้ท่านอีกนั่นเองนะคะ ทริคในการขอพรของยุ้ยไม่ยุ่งยากเลยค่ะทุกคน เพียงแค่อันดับแรกต้องตั้งมั่นตั้งสมาธิของตัวเอง แน่วแน่นะคะ แล้วก็ขอพรอย่างตั้งใจ ขอพรแบบไม่งงค่ะทุกๆคนนะคะ1ข้อเท่านั้น คุณขอกับท่านพญานาคได้เลย ตั้งจิตให้มั่นแล้วขอกับท่านนะคะ แล้วก็บอกกับท่านว่าถ้าพรที่เราขอได้ดั่งสมใจหมาย เราก็จะกลับมาหาท่านเพื่อจะนำดอกไม้นะคะ มาถวายท่านอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ยุ้ยขอพรเสร็จนะคะยุ้ยก็จะพาทุกคนนะคะมาดูบรรยากาศรอบๆนะคะยุ้ยก็พยายามเก็บรายละเอียดนะคะของสถานที่รอบๆให้ทุกคนได้ดูว่า มีความสวยงามแค่ไหนนะคะ ในรอบๆด้านนะคะก็จะมีรูปปั้นของท่านพญานาคนะคะก็จะมีชื่อทุกองค์เลยนะคะคือรูปปั้นสวยมากทุกคนดูแล้วคือแบบขนลุกอะคือแบบโอ๊ยขนลุก นี่ก็เป็นอีกองค์นึงนะคะทุกคนองค์นี้นะคะคือกำลังพ่นน้ำนะคะลงสู่คลองกลางศาลานั่นเองทุกคนเห็นไหมคือสวยมากๆจริงๆนะคะก็คือแบบเห็นแล้วแบบดูมีชีวิตจริงๆเลยอะค่ะ เดินมาได้ไม่เท่าไหร่นะคะเราก็จะพบกับศาลนะคะของแม่ตะเคียนทองนั่นเองนะคะก็แวะกราบสักการะบูชากันได้ตามอัธยาศัยเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นบายศรีนะคะที่ลูกศิษย์ลูกหาได้นำมาถวายพ่อปู่กับแม่ย่านะคะสวยมากทุกคนยุ้ยเอาบรรยากาศมาฝากให้ทุกคนได้ดู ห้องน้ำก็สะอาดนะ
สุดท้ายแล้ววันนี้เรามาขอพรนะคะแล้วก็ได้ความเฮงกลับบ้านไป เต็งเต็งปู่ให้โชค เท่งเทง เจ
สุดท้ายนี้นะคะยุ้ยก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะมาร่วมขอพรได้ที่วัดป่าคลอง11จังหวัดปทุมธานีนั่นเองยุ้ยอยากให้ทุกคนนะคะได้เข้ามารับรู้ถึงความรู้สึกเหมือนที่ยุ้ยรู้สึกยุ้ยก็ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ทุกคนทราบได้ว่ามันรู้สึกแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นยุ้ยอยากให้ทุกคนนะคะลองมาดูนะคะที่วัดแห่งนี้สวยงามนะคะกว่าที่ทุกคนคิดนะคะก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคะยุ้ยก็ขอถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ 2565 เลยแล้วกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองค่ะ